สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NewVeerachai ครับ เคยไหมครับที่ต้องเสียเวลานานเป็นวันๆกับการค้นคว้าข้อมูลสำหรับโปรเจกต์สำคัญ หรืออยากได้รายงานเชิงลึกจาก เอ ไอ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีตามที่ต้องการ วันนี้ผมเลยมี Workflow ดีๆมาฝากกันครับสำหรับการใช้งานฟีเจอร์ Deep Research ของ ChatGPT โดยเราจะใช้งานร่วมกับเครื่องมืออื่นๆ เพื่อสร้างรายงาน วิเคราะห์ข้อมูลนะครับทำ Presentation ไปจนถึงการสรุปเป็น Mind Map แบบครบวงจร ไม่ว่าคุณจะเป็น Product Manager นักการตลาด นักศึกษา หรือใครก็ตามครับที่ต้องการข้อมูลเชิงลึก ผมหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนแน่นอนครับ ดูจบแล้วสามารถนำเอาไปปรับใช้ได้ทันที ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับ Deep Research ใน ChatGPT กันก่อนครับ ฟีเจอร์นี้ก็คือฟีเจอร์ที่ช่วยในการค้นหาข้อมูลจากเว็บไซต์จริงแบบเรียลไทม์พร้อมแสดงแหล่งที่มาที่ชัดเจนเหมาะสำหรับใช้หาข้อมูลใหม่ๆ หรือรายละเอียดเฉพาะที่เฉพาะเจาะจงที่อาจจะไม่มีในระบบหรือการแชทปกติกับ เอ ไอ ครับ และก่อนที่เราจะไปกันต่อครับสำหรับใครที่ต้องการศึกษาเรื่องพื้นฐานการใช้งาน เอ ไอ นะครับ โดยเริ่มตั้งแต่ว่า เอ ไอ คืออะไร ในช่อง NewVeerachai ครับ ผมได้ทำ Open Class เอ ไอ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ไว้ทั้งหมด แปด ตอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสรุปว่า เอ ไอ คืออะไร เอ ไอ สำหรับงานเขียน การสรุปข้อมูล การสื่อสาร การวางแผนงาน การสร้างภาพสวยๆ และการเป็นติวเตอร์ส่วนบุคคล ทั้งหมดนี้ แปด ตอนใช้เวลาเรียนประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นครับ โดยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ท้ายคลิปนี้ให้นะครับ และเรามาดูวิธีการใช้งาน ChatGPT Deep Research กันครับ ข้อที่ หนึ่ง ก็คือเข้าที่เว็บไซต์ chat gpt dot com และทำการล็อกอินเข้าใช้งานครับ ข้อที่ สอง ไปที่ช่องแชทและกดเลือกที่ฟังก์ชัน Deep Research ข้อที่ สาม คือพิมพ์คำสั่งหรือ prompt ที่ต้องการให้ชัดเจน และสุดท้ายครับ ChatGPT อาจจะมีการถามคำถามเราเพิ่มเติมเพื่อยืนยันความเข้าใจก่อนเริ่มนะครับ และข้อควรระวังอย่างหนึ่งครับ คือ เอ ไอ สามารถเกิดอาการหลอนให้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องได้เสมอ ดังนั้นก่อนนำข้อมูลไปใช้งานจริงต้องตรวจสอบรายละเอียดและความถูกต้องทุกครั้งนะครับ ผมมีบทความอ้างอิงจาก Columbia Journalism Review มาฝากกันด้วยครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับว่า เอ ไอ Search Engine ต่างๆ ก็ยังคงมีจุดอ่อนเรื่องการอ้างอิงอยู่บ้างครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดู Case Study ที่ หนึ่ง ไปพร้อมกันนะครับ คือสมมติว่าเคสนี้เราเป็น Product Manager ในตลาดสมาร์ทโฟนครับ ที่กำลังพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ในกลุ่มสมาร์ทโฟน ที่มีกลุ่มเป้าหมายเป็นลูกค้าระดับบน เลยอยากให้ช่วยสร้างรายงานวิเคราะห์การแข่งขันโดยละเอียดของสินค้าในกลุ่มนี้ โดยโฟกัสไปที่ ห้า อันดับแรกในประเทศไทย และข้อมูล สาม อันดับแรกของแต่ละแบรนด์ รวมถึงประวัติการทำตลาดที่ผ่านมา รวมถึงผู้บริหารคุณลักษณะของสินค้า กลุ่มลูกค้า การกำหนดราคาและโมเดลการตั้งราคา และการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ล่าสุด โดยช่วยตรวจสอบให้แน่ใจว่ารายงานฉบับนี้จะมีเนื้อหาที่ครอบคลุมรายละเอียดข้างต้น ในจำนวน ห้าพัน คำ ตรงนี้ขอเน้นไว้นิดนึงครับว่า จริงๆ แล้วเราควรจะกำหนดจำนวนคำของรายงานไว้ด้วยนะครับ เพราะกรณีที่เนื้อหาที่เราต้องการมันกว้างมาก แล้วเราไม่ได้จำกัดความยาวเอาไว้ รายงานที่ได้อาจจะไม่สมบูรณ์ หรือเนื้อหาอาจจะถูกตัดทอนได้ครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานจริงไปพร้อม ๆ กันเลยครับ เมื่อเราเข้ามาในหน้า ChatGPT แล้วนะครับ ก็เลือกที่โมเดล สี่ โอ ณ ปัจจุบันนะครับ ณ เวลาตอนนี้ก็คือเดือนพฤษภาปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ จากนั้นมาคลิกเลือกที่ฟังก์ชัน Deep Research ครับ โดยตรงนี้ ChatGPT จะมีการบอกเครดิตคงเหลือด้วยนะครับ โดยตรงนี้ผมเชื่อว่าในอนาคตจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้น่าจะได้ ยี่สิบ กว่าเครดิตต่อเดือนครับ แล้วก็จะมีการรีเซ็ตทุกเดือน จากนั้นเราก็พิมพ์ prompt ที่ต้องการไปครับ โดยเมื่อกี้ผมก็นำ prompt ที่เราดูใน Presentation เมื่อสักครู่มาใช้นะครับ จากนั้นก็กด Submit ได้เลยครับ ChatGPT ก็อาจจะมีการถามคำถามเพิ่มเติมนะครับ เพื่อที่จะได้เข้าใจตรงกัน อย่างของผมก็จะมีการถามว่าระยะเวลาที่ต้องการวิเคราะห์ย้อนหลังกี่ปีนะครับ ผมก็อาจจะตอบว่า สาม ปีล่าสุด ข้อ สอง ถามว่านิยามของลูกค้าระดับบนที่คุณใช้ เช่นระดับราคาถือเป็น high-end หรือกลุ่มเป้าหมายเฉพาะด้านใด นักธุรกิจหรือผู้ใช้งานระดับพรีเมียม ผมก็ขอตอบไปว่าเป็นผู้ใช้งานระดับพรีเมียมนะครับ จากนั้นข้อที่ สาม คุณต้องการให้ครอบคลุมเฉพาะแบรนด์สากลเช่น Apple Samsung หรือรวมแบรนด์จีนระดับพรีเมียมที่เติบโตในไทยด้วย รวมด้วยครับ รวมแบรนด์จีนระดับพรีเมียมด้วยนะครับ จากนั้นข้อ สี่ คุณต้องการให้รายงานจัดทำเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ จริงๆ เราเลือกภาษาได้นะครับ ในที่นี้ผมขอเลือกเป็นภาษาไทยไว้ก่อนละกันครับ จากนั้นเมื่อเราตอบคำถามครบถ้วนแล้วก็กด Submit อีกครั้งได้เลยนะครับ โดยการกด Enter จากนั้นในขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ อาจจะประมาณ สิบ นาที งั้นเดี๋ยวเรามารอดูผลลัพธ์เมื่อเสร็จแล้วกันนะครับ ได้ผลลัพธ์ออกมาแล้วนะครับ ใช้เวลาประมวลผลประมาณ แปด นาทีนะครับ จาก สามสิบ ซอส แล้วก็ หนึ่งร้อยหกสิบหก search นะครับ ก็เป็นรายงานวิเคราะห์การแข่งขันตลาดสมาร์ทโฟนระดับบนของประเทศไทย ย้อนหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ คือ สาม ปีล่าสุด นี่ครับก็ได้เป็นภาพรวมออกมาแบบนี้นะครับ เป็นสรุปรายงานอย่างดีเลย และถ้าเพื่อนๆเห็นสังเกตว่ามันจะมีชื่อเว็บไซต์แบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือเราสามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับ แบบนี้ครับ ก็จะแสดงให้เห็นไฮไลท์แบบนี้เลยนะครับว่าเขานำข้อมูลจากส่วนไหนของเว็บไซต์นั้น มาสรุปเป็นในรายงานในส่วนนี้บ้าง อย่างเช่นตัวนี้มาจากเว็บสนุกนะครับ เผยยอดขายมือถือในไทย ไตรมาสที่ สาม ปี สองพันยี่สิบสี่ Oppo ยังนำ ถ้าเรากดเข้าไปดู ก็จะเห็นเป็นเนื้อหาในเว็บไซต์แบบนี้นะครับ จากนั้นถ้าเราเลื่อนลงมาดูเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีหัวข้อต่างๆ ตามรูปแบบของรายงานที่ดีที่ควรจะมีนะครับ มีวิเคราะห์ SWOT Analysis ด้วยครับ ในส่วนของ Apple Samsung เบอร์ สอง ตลาดบน ผู้ท้าชิงที่ครบทุก segment นะครับ จากนั้นถ้าเลื่อนลงมาดูข้างล่าง ก็จะมีตารางเปรียบเทียบแบรนด์สมาร์ทโฟนระดับบนหลักในประเทศไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Apple Samsung Huawei Xiaomi แบบนี้ครับ และจากรายงานข้างต้นนะครับที่เราได้มา เราสามารถให้ ChatGPT ทำเป็น Summary Table ได้นะครับ โดยอาจจะพิมพ์ prompt ในลักษณะนี้ครับว่าช่วยนำข้อมูลที่ได้ข้างต้น มาจัดทำเป็น Brief Summary Table ในรูปแบบที่สามารถดาวน์โหลดเป็นไฟล์ .csv ได้ โดยครอบคลุมเนื้อหาดังนี้นะครับ หนึ่ง ประวัติการทำตลาด สอง คุณลักษณะสินค้า สาม กลุ่มลูกค้า สี่ กำหนดช่วงเวลา ห้า โมเดลการตั้งราคา หก กลยุทธ์ที่ใช้ล่าสุด และช่วยจัดการข้อมูลให้สามารถนำไปใช้ต่อได้ง่าย เช่นจัดกลุ่มข้อมูลตามค่าหรือประเภทข้อมูล เพื่อนำไปใช้ในระบบฐานข้อมูลอื่นๆได้ง่าย เดี๋ยวเราลองดูกันครับว่าถ้าผมใส่ prompt นี้ลงไปแล้วจะได้ผลลัพธ์ยังไงบ้าง เราก็นำ prompt ที่เตรียมไว้เมื่อสักครู่มาวางได้เลยครับ แล้วก็กด Submit ครับ ได้ออกมาแล้วครับ เป็นสมาร์ทโฟน Competitive Summary Table แบบนี้ครับ ก็จะมีคอลัมน์แบรนด์ ประวัติการทำตลาด คุณลักษณะสินค้า กลุ่มลูกค้า ช่วงราคา โมเดลการตั้งราคา และกลยุทธ์ล่าสุด ตรงนี้เราสามารถดาวน์โหลดออกมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะดาวน์โหลดออกมานะครับ จากนั้นก็เซฟไว้ในที่ที่ต้องการครับ และสำหรับใครที่ใช้ Notion นะครับ เราสามารถสร้าง Space ขึ้นมา แล้วก็ใช้ฟังก์ชัน Import แล้วก็เลือกรูปแบบ Import เป็น ซี เอส วี ไฟล์แบบนี้ครับ แล้วก็นำไฟล์ที่เมื่อกี้เราดาวน์โหลดออกมาใส่เข้าไปได้เลยครับ รออัปโหลดสักครู่หนึ่งครับ เราก็สามารถจัดเก็บเข้ามาใน Notion ของเราได้แบบนี้เลยครับ เพื่อนๆก็สามารถนำตารางนี้หรือฐานข้อมูลนี้ไปใช้ต่อได้เลยนะครับ และสำหรับใครที่ต้องการจัดเก็บประวัติการแชทหรือประวัติการ research ต่างๆ ที่ใช้บน ChatGPT มานะครับ ก็สามารถใช้ปลั๊กอินที่ชื่อว่า Chat to Notion ที่เป็นปลั๊กอินบน Google Chrome นะครับ มา add เข้าไปอย่างนี้ได้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้ง ยู อาร์ แอล นี้ไว้ให้ใน description นะครับ เพื่อนๆก็สามารถกลับมาที่หน้า ChatGPT นะครับ แล้วก็เลือก extension แล้วก็เลือกฟังก์ชัน Chat to Notion นะครับ แล้วก็กด Save Full Chat แบบนี้ได้เลยครับ รอสักแป๊บหนึ่งครับ ทาง ChatGPT ก็จะส่งข้อมูลไปที่ Notion นะครับ แล้วเราก็จะมีรายงานแบบนี้ที่ถูกจัดเก็บไว้ใน Notion ครับ ทุกอย่างเลย เป็นประวัติแยกออกมาอีกทีหนึ่ง ไม่ต้องกลับไปหาใน ChatGPT ให้เสียเวลาอีกเลยครับ จากนั้นถ้าเราต้องการทำ Presentation นะครับ ก็อาจจะขอให้ ChatGPT ช่วยสรุปเฉพาะ Highlight Feature ออกมาครับ หรือ Key Feature ของเนื้อหาในคอนเทนต์ตัวนี้ แล้วเราค่อยนำคอนเทนต์ที่ได้ไปทำ Presentation ด้วย แกมมา ดอท แอป กันครับ โดยผมก็พิมพ์ prompt ง่ายๆว่าช่วยสรุปเฉพาะ Key Highlight Feature เพื่อนำหัวข้อไปทำ Presentation ให้หน่อย น่าจะพิมพ์เพิ่มไปว่าโดยสร้างเป็นไฟล์ Presentation ให้ผมด้วย ตรงนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็กด Enter ได้เลยครับ ตรงนี้ ChatGPT ก็จะทำมาเป็นไฟล์ PowerPoint ให้เราแบบนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันครับ แล้วก็จะเป็น PowerPoint แบบ plain ๆนะครับ หรือถ้าใครต้องการให้ทำเป็นภาษาอังกฤษก็สามารถพิมพ์บอกไปได้นะครับว่าช่วยปรับไฟล์ Presentation เป็นภาษาอังกฤษให้หน่อย จากนั้นก็รอสักครู่หนึ่งครับ ได้เสร็จแล้วเราก็ลองดาวน์โหลดมาเปิดดูกันนะครับ อ่าก็จะเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้นะครับ เราไปที่ Gamma App ครับ ล็อกอินเข้ามาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กด Create New จากนั้นก็เลือก Import File or ยู อาร์ แอล ก็ได้ครับ แล้วก็เลือกที่ Upload a File แล้วก็เลือกไฟล์เมื่อสักครู่นี้ครับ แล้วกด Open จากนั้นก็กดที่ Presentation นะครับ แล้วก็เลือกที่ Continue ได้เลยครับ คราวนี้ gamma.app นะครับ ก็จะสรุปออกมาว่าเขาจะทำให้กี่หน้าแบบไหนบ้าง อยากจากตัวอย่างนี้ก็ทำออกมาเป็น เจ็ด หน้าตามแบรนด์แบบนี้ครับ เราก็กดเป็น continue ได้เลยครับ หรือใครอยากจะปรับแต่งส่วนอื่นๆ ก็เลือกได้เลยครับ หรือจะเปลี่ยนภาษาที่จะ output ออกมาก็สามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้ จากตัวอย่างผมลองเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษให้นะครับ แล้วก็กด continue ครับ จากนั้นตัว gamma.app ก็จะให้เราเลือกธีมครับ เราก็สามารถเลือกธีมที่ต้องการได้เลย จากนั้นก็กด generate ครับ ได้ออกมาเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะเป็น Key Highlight Smartphone Premium Market in Thailand นะครับ ตกแต่งก็ออกมาสวยประมาณหนึ่งเลยครับ ความสามารถนี้เราก็สามารถนำมาใช้ได้ในเวลาที่เราต้องการ Presentation แบบเร็วๆนะครับ ต่อมามาดู Case Study ที่ สอง ครับ ถ้าเราสนใจกำลังจะเรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆ จากตัวอย่างก็คือผมกำลังสนใจศึกษาเรื่อง Data Analyst โดยตอนนี้ไม่มีพื้นฐานเลย อยากให้ช่วยค้นคว้าในทุกแง่มุมที่สำคัญเกี่ยวกับงานในสาขานี้ รวมถึงหลักการพื้นฐาน แนวคิดพื้นฐาน วิธีการทำงาน แหล่งข้อมูลการเรียนรู้และเครื่องมือต่างๆ ที่จำเป็น และแน่นอนครับว่าช่วยตรวจสอบให้แน่ใจว่ารายงานฉบับนี้ จะมีเนื้อหาที่ครอบคลุมรายละเอียดข้างต้นในจำนวน ห้าพัน คำ เดี๋ยวเราลองไปดูกันครับว่าถ้าจาก prompt นี้ผลลัพธ์จะได้เป็นยังไงกันบ้างครับ วิธีการก็เหมือนเดิมนะครับ เข้ามาที่หน้า ChatGPT โฟร์ นะครับ แล้วก็เลือกที่ Deep Research แบบนี้ แล้วก็ใส่ prompt ลงไปครับ จากนั้นก็กด Submit แล้วรอสักครู่หนึ่งครับ จากนั้น ChatGPT อาจจะมีการถามคำถามเพิ่มเติมนะครับ เราก็ตอบคำถามให้ครบถ้วนครับ โดยผมก็ตอบไปว่าขอรายงานนี้เป็นภาษาไทย ใช้รายงานนี้ทันที และขอโครงสร้างแบบคู่มือให้อ่านและศึกษาได้ง่าย จากนั้นก็กด Enter อีกครั้งครับ แล้วก็ใช้เวลารอสักครู่หนึ่งครับ ได้ผลลัพธ์ออกมาแล้วนะครับ โดยใช้เวลาประมวลผลแป๊บเดียวเองครับ รอบนี้แค่ สี่ นาทีจาก สิบเก้า ซอส จากนั้นเราก็มาดูผลลัพธ์กันครับ ก็ให้ข้อมูลมาครบถ้วนเลยนะครับ ว่าการจะเป็น Data Analyst เนี่ย มีหน้าที่บทบาทยังไงบ้าง ต้องทำอะไรบ้างนะครับ มีทักษะอะไรที่จำเป็นบ้าง คราวนี้เดี๋ยวไปดูเครื่องมืออีกตัวหนึ่งครับ คือ Notebook แอล เอ็ม ซึ่งจะมาช่วยเรียบเรียง แล้วก็ทำให้เรารู้ว่าเราควรจะเริ่มจากอะไรก่อนหลัง และเห็นภาพรวมของสิ่งที่เราต้องการจะเรียนรู้ได้ดีขึ้นครับ โดยวิธีการนะครับ เราก็มาคลิกเลือกที่ลูกศรด้านบนตรงนี้ครับ จากนั้นเลือกดาวน์โหลดเป็น พี ดี เอฟ ครับ แล้วก็ทำการบันทึกไว้นะครับ แล้วเราก็เข้าไปที่ Notebook แอล เอ็ม ครับ ตรงนี้ถ้าใครสนใจวิธีการใช้งานแบบละเอียดนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูในช่อง NewVeerachai ได้นะครับ ผมมีทำคลิป Notebook แอล เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง ไว้นะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปศึกษาแล้วก็เรียนรู้ได้เลยนะครับ ใช้เวลาไม่นานครับ เข้ามาเสร็จแล้วก็มาเลือกที่ Create New ครับ แล้วก็อัปโหลดไฟล์ พี ดี เอฟ เมื่อสักครู่นี้นะครับ คือไฟล์ที่ชื่อว่าแนะนำอาชีพ Data Analyst คู่มือสำหรับผู้เริ่มต้น กด Open ได้เลยครับ จากนั้นรอสักครู่หนึ่งครับ ให้ Notebook แอล เอ็ม ทำความเข้าใจเนื้อหาในไฟล์แนบสักครู่หนึ่งครับ จากนั้นเราก็มาคลิกเลือกที่ Mind Map ครับ เราก็จะได้ Mind Map ที่เขียนว่าคู่มืออาชีพ Data Analyst แบบนี้นะครับ เราก็คลิกเพื่อเปิด Mind Map นี้ขึ้นมาดูได้เลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Mind Map ของอาชีพ Data Analyst นะครับ ก็จะไปเริ่มตั้งแต่หลักการและแนวคิด บทบาทและหน้าที่ เปรียบเทียบ Data Analyst Data Scientist และก็ Data Engineer ทักษะที่จำเป็นสำหรับ Data Analyst เครื่องมือและภาษาที่นิยม แหล่งเรียนรู้ แล้วก็เส้นทางพัฒนาอาชีพ ตรงนี้เราก็สามารถคลิกเลือกได้เลยครับ ก็จะ drill down ลงไปได้เรื่อยๆนะครับ และถ้าเรา drill down ไปที่หัวข้อไหน ในส่วนของเนื้อหา ก็จะมีการสรุปเนื้อหาแบบนี้ เพื่อให้เราสามารถที่จะเรียนรู้แบบเป็นขั้นเป็นตอน เหมือนเราซื้อหนังสือดีๆมาเล่มหนึ่งอ่านได้เลยครับ อย่างเช่นสมมติผมเปลี่ยนเป็นที่คลิกที่บทบาทที่หน้าที่นะครับ แล้วก็หน้าที่หลัก แล้วก็การวิเคราะห์ ทั้งส่วนเนื้อหาตรงกลางเนี่ยเขาก็จะวิ่งไปหาเนื้อหาในส่วนของการวิเคราะห์ออกมาให้เราดูครับ แบบนี้นะครับ และหากเราต้องการที่จะบันทึกเนื้อหาตรงส่วนนี้ เราก็เลือกที่ Save to Note ไว้ได้นะครับ เราก็จะได้เนื้อหาที่เขียนว่าบทบาทและกระบวนการของ Data Analyst ออกมา เราก็สามารถคลิกเข้าไปอ่านแบบนี้ได้ครับ เป็นการบันทึกเก็บไว้ และทั้งหมดนี้ก็คือ ChatGPT Deep Research Workflow ที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ตั้งแต่การค้นคว้าหาข้อมูลเชิงลึก การสรุปและการส่งออกข้อมูล การจัดระเบียบใน Notion การสร้าง Presentation ด้วย Gamma dot app ไปจนถึงการวิเคราะห์และการสร้าง Mind Map ด้วย Notebook แอล เอ็ม ผมหวังว่า Workflow นี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ลองนำไปปรับใช้กับงานของตัวเองดู ผมคิดว่าน่าจะช่วยประหยัดเวลาแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานกับข้อมูลได้อีกเยอะเลยครับ สำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติม หรือมีเทคนิคการใช้ ChatGPT เจ๋งๆ อยากจะแชร์ ก็คอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ของช่องเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้อีกนะครับ สำหรับวันนี้ผม NewVeerachai ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ